เคล็ดลับได้หัวใจใน TikTok เยอะๆ วันนี้นะคะมีน้องๆถามเข้ามาว่าเราจะทำยังไงดีให้ได้หัวใจใน TikTok เยอะๆ หรือมีคนติดตามเยอะๆนะคะ วันนี้ครูจิ๊บมีวิธีมาแนะนำเวลาเราจะทำวิดีโอออกมาเนี่ยนะคะให้เรามี 4 อย่างนี้คือแปลกใหม่ใหญ่ดังเรามาดูกันว่าแปลกคืออะไร แปลกก็คือต้องหาเรื่องราวที่แปลกๆที่คนไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ แล้วก็มานำเสนอนะใหม่ก็คือเป็นข้อมูลที่อัปเดตนะข้อมูลเรื่องราวใหม่ๆนะที่เราเห็นว่าเฮ้ยใน TikTok เนี่ยยังไม่มีใครทำเลย ใหญ่ก็คือการเล่นตลกหรือว่าเล่นฮาๆให้คนเขาขำ ดังข่าวหรือเป็นกระแสหรือเป็นแฮชแท็กอะที่สังเกตในหน้า TikTok มันจะมีแฮชแท็กอะที่เขาทำกันอะเราก็ไปดูในหน้า TikTok ว่าแฮชแท็กใหม่ๆที่เขาเกิดขึ้นน่ะคือเขาทำอะไรกัน เราก็ไปทำอันนั้นแหละนะคะ เราก็จะติดโผตรงนั้นด้วย